ดื่ม Lactasoy เอ็กซ์ต้า300 อร่อยคุ้มค่า การย้ายทีมของดีแคนไรท์น่าจะเกิดขึ้นแน่ๆในตลาดรอบนี้ด้วยค่าตัวที่น่าจะแพงสุดของพรีเมียร์ลีกในซัมเมอร์นี้แต่สิ่งที่ยังไม่แน่ชัดและมีโอกาสพลิกได้เสมอนั่นคือคำถามที่ว่าท้ายสุดจะเป็นเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้หรือปืนใหญ่อาร์เซนอลว่าแล้ววันนี้ขอบสนามของเรานะครับจะขอมาวิเคราะห์สถานการณ์ทั้งสองทีมกันหน่อยพร้อมกับต้องตอบคำถามใหญ่ว่าเรือใบหรือปืนใหญ่ทีมไหนที่เรามองว่ามีโอกาสจะเข้าวินดีลนี้มากกว่ากันครับขอเริ่มจากฝั่งที่กระโดดมาร่วมวงทีหลังอย่างเรือใบสีฟ้านะครับหลังจากทุกอย่างระบุตรงกันไปแล้วว่าตอนนี้แมนซิตี้ได้เข้ามาเตรียมจะบิดข้อเสนอซื้อไร้แข่งกับอาร์เซนอลโดยรายละเอียดนะครับผมก็ระบุตามหลังมาว่าเรือใบสีฟ้าเล็งจะยื่นแพ็กเกจมูลค่า 90 ล้านปอนด์แบ่งเป็นค่าตัวการันตี 75 ล้านโบนัสอีก 15 ล้านให้เวสต์แฮมพิจารณาแต่ทว่าอย่างไรก็ตามครับทางฝั่งปืนใหญ่ดูยังถือไพ่เหนือกว่าอยู่1ใบเสมอกับเรื่องที่ไร้ดูจะมีใจให้กับปืนใหญ่ซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากการที่สโมสรตั้งอยู่ในลอนดอนเมืองเดียวกันกับที่เวสต์แฮมอยู่นั่นก็แปลว่าหากไร้เซ็นสัญญาย้ายเขาไม่จำเป็นต้องย้ายบ้านได้อยู่ที่เดิมสบายใจได้เลยซึ่งมันก็มีการรายงานตามหลังจากเดอะการ์เดียนมานะครับด้วยว่าดีแคนไรท์ยังคงอยากย้ายไปอาร์เซนอลเหมือนเดิมแล้วนะแต่ทีมระดับเรือใบสีฟ้าเมื่อพุ่งเข้ามาร่วมแล้วเป็นไปได้ยากแหละครับที่นักเตะจะไม่มองพวกเขาซึ่งเรื่องนี้ครับผมฟาบริซิโอโรมาโนกูรูข่าวคนดังระบุว่าจริงๆแล้วตัวของไรท์เปิดกว้างพร้อมย้ายซบไม่ว่าจะเป็นเรือใบสีฟ้าหรือว่าอาร์เซนอลนั่นจึงแปลว่ามันขึ้นอยู่กับการเจรจาของทั้งสองสโมสรในการหาข้อตกลงค่าตัวของไรท์กับเวสต์แฮมว่าข้อเสนอของทีมไหนจะโดนใจกันมากกว่าซึ่งก็มีรายงานถัดมานะครับที่ดูถ่วงโมเมนตัมไปทางเรือใบสีฟ้ายิ่งขึ้นไปอีกจารุก้าดีมากาซิโอกูรูข่าวระดับท็อปรายงานว่าเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้มีความใกล้เคียงมากที่จะได้คว้าตัวดีแคไรท์หลังจากพวกเขามั่นใจว่าสามารถหาข้อตกลงกับเวสต์แฮมได้แล้วซึ่งจุดนี้แหละครับจากปืนใหญ่ที่ดูตัวเป็นตัวเต็งมาตลอดแบบยังไม่มีคู่แข่งกลายเป็นว่าตอนนี้ถูกบริษัทรับเดิมพันถูกกฎหมายยกให้เรือใบสีฟ้าเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งแทนแล้วครับแต่ทว่าไรท์เป็นนักเตะตัวเป้าหมายสูงสุดในซัมเมอร์นี้ของอาร์เซนอลไม่มีทางเลยที่พวกเขาจะยอมแพ้และไม่สู้ถึงที่สุดล่าสุดก็มีรายงานจากสื่ออังกฤษนะครับว่าไอ้ปืนใหญ่เตรียมจะยื่นข้อเสนอของไรท์เป็นหนที่ 3 หลังจาก2หนแรกโดนปฏิเสธตลอดซึ่งข้อเสนอคราวนี้คาดว่าจะมีตัวเลขแพ็กเกจรวมในระดับ100 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขถึงระดับขั้นต่ำที่เวสต์แฮมเคยตั้งไว้และเป็นตัวเลขที่สูงกว่าเรือใบสีฟ้าที่เล็งจะยื่นในตอนแรกด้วยเพราะฉะนั้นนะครับมันทำให้ปืนใหญ่ดีแซงเรือใบสีฟ้ากลับมาเป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่งในเดียวนี้อีกครั้งเพราะฉะนั้นนะครับถ้าให้เราตอบตามเนื้อผ้าตอนนี้ต้องบอกเลยว่าปืนใหญ่ดูจะมีโอกาสคว้าไรมากกว่าแมนซิตี้จริงๆแต่ถ้าพูดถึงคำตอบสุดท้ายว่าถ้าสู้กันไปสุดทางแบบหมดแม็กทีมไหนจะมีโอกาสมากกว่ากันสมมุติในอนาคตเกิดกรณีที่ทั้งสองทีมสามารถหาข้อตกลงร่วมกับเวสต์แฮมได้ทั้งคู่มันจะขึ้นอยู่กับตัวนักเตะหรือตัวไรเองแล้วว่าจะเลือกข้อเสนอทีมไหนยิ่งถ้าให้ตัวเลขค่าเหนื่อยใกล้กันคงต้องไปวัดที่แรงดึงดูดใจ ฝั่งหนึ่งก็ทีมระดับท็อปเกือบคว้าแชมป์ในปีที่แล้วเต็มไปด้วยแกนหลักตัวอนาคตที่อายุใกล้เคียงกันถ้าไปจริงๆน่าจะได้การันตีลงแทบทุกนัดและยังจะอยู่ในลอนดอนเมืองบ้านเกิดต่อไปในขณะที่อีกฝั่งนะครับก็เป็นทีมระดับทริปเปิลแชมป์แน่นอนว่าพูดตรงๆก็คือมีลุ้นแชมป์มากกว่าแทบจะการันตี trophy ในทุกปีแต่อาจจะต้องมีการแข่งขันแย่งตัวจริงและก็ต้องย้ายออกจากบ้านเกิดมาอยู่อีกเมืองซึ่งเรื่องหลังจริงๆไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้าถามใจว่าไรคิดอย่างไรตอนนี้บอกเลยครับว่าเราไม่รู้แต่ถ้าในความเห็นของพวกเราถ้าทุกอย่างมันอยู่กับการตัดสินใจของไรเราคิดว่าแข้งรายนี้น่าจะเลือกอาร์เซนอลมากกว่าเพราะว่าอย่าลืมนะครับเรื่องความท้าทายที่มากกว่าเป็นสิ่งที่นักบอลระดับนี้ไม่กลัวที่ต้องเผชิญสุดท้ายนี้ก็ต้องถามแฟนๆขอบสนามล่ะครับที่เชียร์ไรอยู่ตอนนี้คุณอยากให้เขาย้ายไปไหนกันแน่ ดื่ม Lactasoy เอ็กซ์ต้า300อร่อยคุ้มค่า